ทรงอารมณ์ก็คือทรงอารมณ์จับพระนิพพานไว้เป็นปกติ เราจะไปถึงนิพพานหรือไม่ถึงนิพพานก็ช่าง พยายามทำจิตมีเมตตาให้ทานไว้เสมอ เป็นการตัดโลภะ เราให้ทานเพราะเมตตามันก็ตัดโทสะไปในตัว ในเมื่อตัดโลภะตัดโทสะมีเมตตาเสมอจิตก็เป็นสุขเมื่อจิตเป็นสุขเมื่อปัญญามันก็เกิด ปัญญามันก็เกิดในที่สุดมันก็เห็นโทษของร่างกาย ในเมื่อเราจิตไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียวมันก็ไม่ติดทุกอย่าง และจงจำให้ดีว่าใครเขาด่าก็จะคิดว่าเราด่าเขามาก่อน ใครเขาแกล้งเราเราคงแกล้งเขามาก่อน ถ้าแค่เท่านี้ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้กันไปใจมันจะได้เป็นสุข แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องค่อยๆทำไปใจมันจะได้ชิน คำว่าชินหรือฌานมันก็คืออันเดียวกันฌานก็มีอารมณ์ชิน ทีนี้ก็ถามถ้าถามว่าต้องการละสัญญาขั้นไหน ก็ต้องตอบว่าช่างมัน ใครเขาจะถามว่าได้ฌานไหมเราก็ตอบว่าฉันไม่รู้ ได้วิปัสสนาญาณขั้นไหนเราก็ไม่รู้เราจะไปสนใจทุกอย่าง สนใจกำลังใจอย่างเดียวคือหนึ่งร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตัวนี้คิดให้มาก อย่าติดใจในร่างกายของเรา อย่าติดใจในร่างกายของบุคคลอื่น